แรกของจีสปอร์ตครับ
อันนี้เป็นเซตที่3ระหว่างทีมอะไรวะ
มาดูต่อครับในเซตที่ 3
อะไรนะทับทิมสยาม
ยิงเข้ากัน
กับเมืองปราสาทหิน
หนุ่มทัพทิมสยามนำไปก่อนครับ 1-0 เอาคืนได้ไหมเป็นโอกาสอีกครั้งครับหัวเสาหยอดโอ้โหทำไมตาดีจังเลย สุดยอดคือหมายเลข10นี่แหละเขาเรียกว่าเป็นไปติดทีมไทยแลนด์ลีก
เบอร์มู่นะ
ขอบคุณกัมปนา
ขอทำสมาธิเล็กน้อย
เอาคืนได้เหมือนกันหมายเลข7
ต้อยตีทับ
แต่ไม่ได้เหมือนกันครับเอ้าไม่ไหน
สะบัดข้อไหว
ไปถูกทางแล้วครับแต่ว่า มุดเข้าไปก่อน
เป๊ะเลย
วันที่สองของโก้แก๊สครับกุมารทอง
เป๊ะเลย16เสิร์ฟ ทับทิมสยามประกาศของหนุ่มปราสาทหินเอาละครับบอลแก้มาแล้ว
วันที่สอง
อย่างนี้ก็เรียบร้อยครับ เอาละสิเอาละสิ ตอนนี้หมายเลข15ลงไปแล้ว นี่ก็ ตบดับตบนั่นนะครับหมายเลข15นี่
ได้เสียมุมเลยครับ วันที่สองของจีสปอร์ตครับ
สวยครับ อีกครั้งหนึ่ง นั่นแหละครับ ทัชบอลอีกด้วยสุดยอดไหมล่ะ พูดยังไม่ขาดคำหมายเลข15นี่
ถามว่าเขาหลอกเรา
โอ้โหเห็นแขนอย่างนี้แล้วเธอตบ
ไปเป็นลูก
ตายคามือเลยนะเนี่ย
เป็นคนยิงครับ ได้
อีกครั้งครับ โอ้โห สุดยอดอีกแล้ว หมายเลข10จะได้เสิร์ฟ หนุ่มทับทิมสยาม
ไม่เสียครับ
เสิร์ฟแล้วเสิร์ฟดี
หน้าต่างด้านนี้เหมือนกัน
แหมเปิดไม่เข้าจุด
เป็นลูกซ้ำตัวเองเหมือนเดิมครับ
โอ้แก้ได้
มันจะซ้ำรอยตัวเองเหมือนวันนั้น
โอ้โห ริบโร่โอ้โห ต้องบอกว่า
และหนวดครับที่สามนำ
หนุ่มเมืองปราสาทหินโอ้ยเสิร์ฟยาวไป นิดเดียวนิดเดียวแต่ว่ามันกดไม่ลงครับ เปิดมือบน
หนวดเลขสองไปส่องไปบน
หมายเลข15อ้าวยิงคืนให้ยิงคืนให้ เป็น 4-6 ครับตามมา หนุ่มเมืองปราสาทหินบุรีรัมย์จะได้เสิร์ฟ
จะนำชนะหนวด
4-6 เบรกนี้เปิดตีดอกนี้ โอ้โหอะไรจะขนาดนั้นมันสุดยอดจริงๆ ไม่ค่อยพลาดครับลูกอย่างนี้นี่ เขาเรียกว่า มันเป็น ลูกเฉียบขาดอีกครั้งของหนุ่มทับทิมสยาม สวยตั้งดี อันนี้เขาเรียกว่าชง ไม่หวานไม่ขมครับ กินพอดิบพอดีสวยงาม 6-7 อีกครั้ง เสียจังหวะเสียจังหวะเป็นโอกาสของ เอามาคืนได้บ้าง เป็น 6-7
เข้าครับลูกนี้ครับเป็นแฟน เราดูเราทางอยู่นะครับ
เสิร์ฟครับหนุ่มทับทิมสยามเสิร์ฟดีเปิดดี โอ้โห เรียกว่าล้วงลูกนี้นี่สวยงามครับ
โอเค
รับยาก อีกครั้งหมายเลข17ของ หนุ่มเมืองปราสาทหินบุรีรัมย์ตามน้ำไหม ลูกนี้ <laughs> บนบอลแล้วครับ ทิ้งห่างทิ้งอีกครั้งหนึ่ง 9-7
ผอใจเย็น
ไม่ทันครับ
เสิร์ฟดีเปิดดี นี่แหละครับเสิร์ฟดีเปิดดีก็เรียบร้อย
และครับ
เรียกบอลกลาง เป็นลูกเสิร์ฟของหนุ่มเมืองปราสาทหิน เปิดดี อีกครั้ง ตกติดตาข่าย เอาละครับคะแนนมาที่ 9-9เปิดมา โอ้โหขึ้นปะทะกันกลางอากาศ เป็น 19 ขึ้นนำอีกครั้งสำหรับ หนุ่มบุรีรัมย์เมืองปราสาทหิน โอ้โหเสียจังหวะครับ ยกบอลลงที่ติดตาข่าย เราเรียบร้อย 9 ออก 20 เข้า นำไป2แต้มแล้วครับสำหรับ หนุ่มเมืองบุรีรัมย์เมืองปราสาทหิน
อ้าวครับหนังชีวิตนะครับหนังชีวิต ละครช่อง 7ตอนเช้า
ยังได้อยู่ครับติดบล็อกก็จริงแต่ว่า
มันจะจบง่ายยืดไปเรื่อยๆ
แหมเอาคืนได้ครับเอาคืนได้เป็น 10-11
ต้องเข้า มันอยู่ที่อันนั้นมันก่อน อันนั้นไม่เข้า โกแก๊สเนี่ย มันไม่
เสิร์ฟดีเปิดดี
มายังไงว่าเสา
โอ้โหบล็อกสวยเหลือเกินครับ
เดี๋ยวมันจะไม่ตื่นเต้นเนาะ
แม่จังหวะแกดีจริง10-7นี่
มันจะง่ายไป
ตัวเล็กตัวเตี้ยนะครับแต่ว่าลูกตบแกนี่ลูกกันก็ดีครับ
ต้องเข้า ไม่เข้า
เสิร์ฟสวย
ไปโรงเรียนโกแก๊ส
เปิดแม่ต้องบอลแก้นะครับ เป็นโอกาสของ ทับทิมสยามบอลเร็ว เรียบร้อยครับหมายเลข7เอาละครับขึ้นมาทันแล้วเป็นนำเลยครับทีนี้ 12-11
อยู่ครับสปอร์ตนั้นอยู่
เสิร์ฟสวย
เห็นไปใส่มือเขาเธอไป
ได้แต้มเป็น 13-11 เสิร์ฟดีเปิดดี ยังได้ยังได้ยังได้ครับลูกนี้โอ้โห ไม่ต้องบอกว่าสุดยอดจริงๆครับต้องบอกว่าสุดยอดจริงๆลูกอย่างนี้ไม่ค่อยมีได้เห็น สวยครับอีกครั้งหนึ่ง โอ้ย นานๆครั้งจะได้เห็นครับดอกนี้นี่ เนื้อเลย หนุ่มปราสาทเมืองหินจะได้เสิร์ฟ ตามมา 12-14เปิดดีครับ
ต้องเข้านะครับตรงนี้ เด็กโรงเรียนโกแก๊ส
เรียบร้อยสิ ลูกนี้ ชงขมไปแล้วไปชงให้คู่ต่อสู้ก็เรียบร้อยตามมา 13-14เสิร์ฟบอดี้เปิดดี3 เมตรโอ้โห เป็นลูกออกครับลูกนี้
อ้าว พลาดครับ หยอดยิงทิ้งยิงออกไปเลยแต่เสร็จโรงเรียนโก้แก๊สคว้าแชมป์ไปครับ เป็นลูกยิงจุดโทษ ซัดเดนเดสนะครับแต่หยอดยิงไม่เข้า
ได้แต้ม
คว้าแชมป์ไปครับโก้แก๊ส แม่น้ำหนึ่ง รองแชมป์ก็ โรงเรียนไทยดีสปอร์ตนะครับ หลังจากนี้ก็เป็นพิธีการมอบรางวัลนะครับ ใจก็ขอจบเพียงเท่านี้
15-14 หนุ่ม ทัพทิมสยามเสิร์ฟ
ใจครับ ผม
เอาคืนได้ไหมคืนได้ไหมโอ้ย
สวัสดีครับ
มัน
16-14 ครับ นำอีกครั้งสำหรับหนุ่มทับทิมสยาม
16-14
เสิร์ฟดีเปิดดี
จะเป็นพิธีมอบรางวัล
แหมบล็อกถูกที่ถูกเวลาครับ
ฟุตบอลอาวุโส
ลูกนี้ อีกครั้งออกลูกนี้ ต้องขอเวลานอกแล้วครับสำหรับ หนุ่มบุรีรัมย์เมืองปราสาทหิน
ทั้ง4ทีม
นำอยู่ดีๆตอนนี้กลายเป็นตามครับ 14-17
เรียนเชิญนักกีฬาทั้ง4ทีมครับ เข้าตรงอำนวยการนะครับ
ตอนนี้วงเก๋าซึมกำลังเล่นนะ
เออทีนี้มันบอกว่าอยากมาดูเก่าซึมเออวันนี้มันเทกูเด้
หนุ่มทับทิมสยามเสิร์ฟครับเปิด ไล่มาไล่มา
รุ่นอาวุโสนะครับ
เป็น 15-17 จะเสิร์ฟด้วยหมายเลข 7ของ บุรีรัมย์หนุ่มบุรีรัมย์ หนุ่มเมืองปราสาทหินครับ สวยอีกแล้ว ยังเอากลับไปคืนได้
ก็
ยังเอาได้ยังเอาได้ครับโอ้โหสุดยอดของ
ในรุ่นอาวุโสนี่ก็ ยัง
บล็อกลูกนี้สวยเหลือเกิน โอ้โหสะใจครับ สะใจ บล็อกสวย 16-17 เปิดดี บอลเร็ว โอ้โหบอลกลางบอลเร็ว จังหวะให้ครับ คนตั้งคนชงคนตีนี่เรียกว่าประสานกันได้ ตรงจุด ก็กินสวย ลูกนี้
ขอกราบเรียนเชิญนะครับท่านรองผู้อำนวยการโรงเรียนรัชนีวันแสง
เอากลับคืนได้ครับเป็นโอกาส ลูกนี้เป็นอีกแล้ว 20 ตบลงไปสวยงามสวยงาม
ชินวันวิทยาคารนะครับ ชนะเลิศอันดับ3นะครับให้กับทีมต้องบุญปิโตรเลียมนะครับขอกราบเรียนเชิญท่านนะครับ
7 ออก 22เข้า
ขยับไปบริเวณกลาง
โอ้โห เสิร์ฟเอสเลย 20-16
ขอความกรุณานะครับทีมคู่แข่งหลบ สักนิดนะครับ
เป็น 20-16 นะครับ โอ้โห โอ้โหดอกนี้ยังได้
และรางวัลรองชนะเลิศอันดับ 2นะครับขอกราบเรียนเชิญท่านรอง
ยังได้ครับยังได้ โอ้โหออกไปแล้ว
นิรุตอินอ่อนนะครับได้มอบรางวัล รองชนะเลิศอันดับ2ให้กับทีมยานิสารีไซเคิลนะครับ ขอเสียงปรบมือเลยนะครับ แล้วทีมในรอบ4ทีมนี้ก็มีแต่ทีมที่
โอ้โห พื้นแข็งไปไหมพื้นแข็งไปไหม
และในรางวัลรองชนะเลิศอันดับหนึ่งนะครับขอกราบเรียนเชิญท่านรองรัชนีกรมโนแสนนะครับ
เอาได้หายใจอีกเฮือกครับ 17-21
รองผู้อำนวยการโรงเรียนหนองแสงวิทยา
หนุ่มเมืองปราสาทหินเสิร์ฟมาเปิดดี
คารครับ มอบรางวัลให้กับ
กินดีหรือเปล่า
รองชนะเลิศอันดับหนึ่ง
รับได้อีกครั้งสำหรับหลอกลูกนี้ โอ้โหมันเหลือเกินดอกนี้นี่
เย็นครับใจเย็นครับได้แน่นอนครับ
เป๊ะ
มอบรางวัลให้กับทีมรองชนะเลิศนะครับทีมปักธงชัยดีสปอร์ตครับ
22 หมายเลข 7ได้เสิร์ฟ
โอ้แกก็ใจร้อนอยากชูถ้วย
ไม่เป็นไรครับดอกนี้นี่เผลอก็เรียกว่า แจกกันกินบ้าง 18-22
และในรางวัลชนะเลิศนะครับการแข่งขันฟุตบอลอาวุโส 35 ปีขึ้นไปนะครับปักธงชัย ลีกนะครับ
โอ้ยเสิร์ฟดอกนี้ก็
ขอกราบเรียนเชิญท่านผู้อำนวยการสมบัติระวังสำโรงนะครับ
ลูกนี้ เสิร์ฟแจกแต้มครับ 23
เป็นเกียรติ
23-18 แจกคืนเหมือนกันแจกคืนเหมือนกัน
ต้องบอกว่ามีผู้จุดนะครับแล้วขยมแบบพรีเมียร์ลีกนะครับ
เป็น19-23
ระวังวันชนะเลิศนะครับได้แก่ทีมโกแกนนะครับ ขอเสียงปรบมือเป็นกำลังใจยินดีด้วยนะครับ
แจกคืนเหมือนกัน เอาละครับเป็น set point match point ของทีมหนุ่มทับทิมสยาม
เรารับถ้วยโดยพี่คมนะครับผมไม่น่าเชื่อว่าแกจะยังเล่นฟุตบอลได้อยู่
เสิร์ฟออกไป ได้หายใจอีกหนึ่งเฮือก20-24
สมัยก่อนแกก็เดินครับ
หนุ่มเมืองปราสาทหินจะได้เสิร์ฟ
ครับก็ขอขอบคุณทุกท่านนะครับที่มาร่วมแข่งขันศึกปักธงชัยลีกในปี 63 ในครั้งนี้ครับ
เอาละครับอีกครั้งหนึ่งแก้ตัว
เร็วๆนี้นะครับเราก็จะน้อมรับทุกคำติชมในการจัดการแข่งขันแล้วก็
ยังได้อยู่หรือเปล่าโอ้ย
มาพัฒนาและปรับปรุงกันใหม่นะครับในการแข่งขันครั้งต่อไปนะครับ
หายใจอีกเฮือก
ซึ่งถ้าไม่มีอะไรผิดพลาดเราน่าจะจัดการแข่งขันขึ้นอีกครั้งในช่วง
21-24
เดือนมีนาคมนะครับปี 64 ซึ่งก็จะตรงกับ งานย่ำโมนั่นแหละครับ
เรียบร้อย
ขอขอบคุณทุกท่านนะครับ
เซตที่ 3ครับ 25
ขอขอบคุณ คณะกรรมการตัดสินกีฬาฟุตบอลทุกท่านนะครับ
21
ที่อยู่กับเราทุกคืนทุกค่ำมาอย่างยาวนานนะครับ
ครับก็เป็นว่าทีม หนุ่มทับทิมสยาม เอาชนะไปด้วยสกอร์ 3-0 เช่นก่อนหนุ่ม
ขอบคุณนักกีฬาขอขอบคุณฝ่ายจัดการแข่งขันนะครับ
เมืองปราสาทหิน เดี๋ยวเตรียมตัวนะครับรับรางวัลเลย